Automation with PowerShell The Series EP สาม การรันรายงานอัตโนมัติเพื่อตรวจสอบสถานะของ Windows Server ผ่าน Group Policy ในตัว EP นี้นะครับ เราจะมีการลองทำการ config นะฮะ โดยการใช้ตัว Group Policy นะครับ ไปทำการสั่งรันตัวที่เป็น PowerShell Script นะครับ ซึ่งในวันนั้นเองก็จะเป็นความสามารถหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องการทำ Automation แต่ไปทำการผ่านตัวที่เป็นเจ้า Group Policy นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยใน concept Group Policy เองเนี่ยนะครับ ก็คือองค์กรเองจะต้องมีตัวที่เป็นตัวบริการพวก Active Directory Domain Service ก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องมีการออกแบบนะฮะว่าจะเอาตัวที่เป็น policy เองเนี่ยไปวางไว้ในตำแหน่ง scope ตัวไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในตัวอย่างชุดนี้เนี่ยเราจะลองไปทำการวางไว้ที่ตำแหน่งของตัว domain scope นะครับ แล้วก็พอเรามีการวางเสร็จปุ๊บ ก็ต้องมีการรอรอบในการ apply นะครับ อย่างเช่นโดยพื้นฐานเนี่ยก็จะต้องรอทุกๆ เก้าสิบ นาทีนะครับ หรือจะต้องให้ตัวคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นเนี่ยมีการ restart นะครับแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยในการ restart เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปทำการอ่านตัวที่เป็นพวกลักษณะของ policy นะครับ แล้วก็อาจจะไปทำการระบุว่าให้ไปอ่านตัวที่เป็น PowerShell script ที่เรามีการสร้างเป็นพวก daily server report ไว้นะครับ แล้วก็โดยลักษณะของตัว tool ที่เราจะทำการใช้นะฮะ ก็แน่นอนครับ ก็ต้องทำการใช้ tool ที่ใช้ในการจัดการในเรื่อง Group Policy นะครับ ซึ่งก็คือตัวที่เป็น Group Policy Management นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมาทำการดูในลักษณะของตัวรายการว่าเวลาทำการ config พวกลักษณะของตัวการ run script ต่างๆนะครับ ในรายละเอียดของตัวที่เป็น Group Policy เองเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยตั้งค่าได้ในตำแหน่งของตัว Computer Config ก็ได้ หรือจะเป็นในส่วนของตัว User Config ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่านะถ้าเกิดในตัวที่เป็นพวก Best Practice เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปใช้ในตำแหน่งของตัว Computer Config นะครับ แล้วก็เข้าไปทำการอ้างในตำแหน่งของตัวที่เป็นทุกครั้งที่เครื่องเนี่ยมีการ Start up ซึ่งเดี๋ยวจะลองมาทำการดูในส่วนของตัวลักษณะของการ config ตัวนี้ร่วมกันนะครับ เริ่มต้นการ config Group Policy ในการ run PowerShell นะครับ เราก็ไปทำการเปิด tool นะฮะที่เป็นตัว Group Policy Management ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะไปทำการผูกกับระดับที่เขาเรียกว่าเป็น Default Domain Policy ก็ได้นะครับ โดยทำการคลิกเลือก Edit เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยฮะก็ไปที่ตำแหน่งที่นะครับมีการเตรียมไว้นะครับในระบบของการ run script นะครับก็คือในตำแหน่งที่ชื่อว่า Windows Setting นะครับของคอมพิวเตอร์ และจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Script นะครับในกลไกของเขานะครับแล้วก็ดับคลิกที่ตำแหน่งของ Startup เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยฮะเมื่อเราดับคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเจอในส่วนของตัวลักษณะของแนวทางในการ run script นะครับวันนั้นก็จะมีตัวที่เป็นลักษณะของการรันตัวหัวข้อ PowerShell script โดยเฉพาะนะครับทำให้เราก็ต้องมีการ add script นะครับที่มีการเตรียมไว้นะครับเข้าไป เช่นตัวอย่างชุดนี้เนี่ยเราก็ไปทำการเลือกคลิก add นะครับแล้วเราก็ไปทำการ browse นะครับสังเกตว่าในวันนั้นนะฮะก็จะต้องไปทำการวางไว้ที่ตำแหน่งเนี่ยที่ เอ ดี เนี่ยนะครับมีการเตรียมไว้ให้นะครับอ่ะเราก็จะเอาสคริปต์จากในส่วนของตัว generate report ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะอ่ะเราก็ทำการ copy มาวางไว้ในตำแหน่งที่ เอ ดี ต้องการนะครับอ่ะเราก็มาทำการวางให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อเราเมื่อมีการเลือกเสร็จปุ๊บนะครับก็คลิก Open ไปนะครับตอบโอเคไปเลยนะครับแล้วก็ทำการคลิกโอเคก็แสดงว่าในตอนนี้นะฮะก็จะได้ในส่วนของตัวทักษะของการ สร้างระบบของตัว policy startup ขึ้นมาแล้วเพื่อให้มันมีการ run PowerShell ทุกครั้งนะครับที่เป็นสคริปต์นะครับ โอเคนะครับแล้วเราก็ทำการปิดตัวหน้า editor ไปนะครับแสดงว่าที่เหลือนะครับก็ต้องรอให้ตัวที่เป็นฝั่งของตัวชุดของสมาชิกนะฮะก็คือตัวที่เป็นเครื่องที่เป็นเครื่อง Join Domain เนี่ยนะครับทำการ run script พวกนี้นะครับเมื่อมีการอะไรครับ startup โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในเครื่องที่เป็นสมาชิกนะครับของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเริ่มต้นก็ทำการตรวจสอบก่อนนะครับโดยการใช้คำสั่งนะครับที่ชื่อว่า gpupdate นะครับ slash force ก่อน นะครับเพื่อให้มันเข้าไปทำการอ่านตัว policy ที่มาจากตัวที่เป็น เอ ดี หนึ่งรอบ โอเค เมื่อเรียบร้อยนะครับก็ใช้คำสั่งถัดไปนะฮะก็คือใช้คำสั่งที่ชื่อว่านะครับ rsop นะครับ .msc นะครับเพื่อไปดูค่าตัว result set นะครับของตัวที่เป็น policy ก่อนนะฮะว่าในส่วนของตัว policy ที่มีการตั้งค่าไว้เนี่ยนะครับมาหรือไม่ เราก็ไปทำการดูในรายการนะครับ ก็จะพบว่าในตัวหัวข้อนะครับ Computer Config นะครับ Windows Setting Script นะครับแล้วก็ Startup เราเจอตัวนี้แล้วนะฮะที่มีการเตรียมไว้จากตัว Default Domain Policy ก็แสดงว่า Policy เนี่ยมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบนะครับโดยการสั่ง Restart Server นะครับเพื่อให้ดูว่าเมื่อมีการ Startup ทุกครั้งเนี่ยจะต้องเข้าไปทำการอ่านตัวที่เป็นชุดของนะครับสคริปต์ตัวนี้ที่เรามีการทำไว้นะครับ อ่ะโอเค อันนี้เรา restart เรียบร้อยนะครับ เราก็log on เข้าไปนะครับในระบบ ของ เอ ดี เหมือนกัน นะครับโอเค แล้วเราก็ก็ไปทำการตรวจสอบตัวที่เป็นเนื้อหารายงานนะครับ ก็จะพบว่าในตัวที่เป็น ชุดโฟลเดอร์ของ Report ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเห็นในส่วนของตัวรายงานที่มีการ generate จากตัวที่เป็น PowerShell นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อมูลที่เรามีการสร้างไว้จากสคริปต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้มัน generate ออกมา ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง แล้วก็มีการใช้ความสามารถจากการรันนะครับ รันตัวที่เป็นสคริปต์ PowerShell โดย Group Policy ได้ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe comment เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ